ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ วิธีแห่งยุทธ นานาโกะถามด้วยความประหลาดใจ เย่เฉินคุงกำลังพูดถึงวิธียุทธของหัวเซี่ยหรือ ถูกต้อง เย่เฉินพยักหน้า วิธีแห่งยุทธที่ใช้พลังปราณที่แท้จริงเปิดเส้นลมปราณทั้งแปด นานาโกะตกตะลึงถามว่า ฉันฝึกได้หรือ ขณะที่พูดเธอกล่าวเบาๆว่า เย่เฉินคุง แต่ฉันไม่ใช่คนจีน เย่เฉินโบกมือของเขา มองไปที่นานาโกะอย่างจริงจัง วิธีแห่งยุทธของจีนได้อย่างรากและแตกหน่อไปทั่วโลก สำนักและนิกายในต่างประเทศจำนวนมากรับสมัครสาวกต่างชาติ แม้แต่วังว่านหลงก็มีสมาชิกต่างชาติมากมาย ดังนั้นไม่มีอะไรต้องกังวล หากคุณสนใจฉันสามารถจัดให้คุณเข้าร่วมได้ นานาโกะถามอย่างรวดเร็ว เป็นการฝึกฝนแบบไหน เย่เฉินคุงเป็นคนฝึกสอนเองหรือ เย่เฉินส่ายศีรษะยิ้มกล่าวว่า ฉันไม่มีความสามารถขนาดนั้น ครั้งนี้เป็นอดีตเจ้าสำนักยุทธในอเมริกาเหนือเป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรม เป็นการสอนการฝึกจิตเพื่อให้เข้าถึงวิธีแห่งยุทธตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นจึงเหมาะกับทุกคน แม้แต่ผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับมัน นานาโกะพูดอย่างไม่มั่นใจเล็กน้อย เย่เฉินคุง ที่ฉันฝึกคือศิลปะการต่อสู้แบบญี่ปุ่นเป็นการต่อสู้แบบซันดะ ตามที่อาจารย์ยามาโมโตะเคยกล่าวไว้ วิธีแห่งยุทธของญี่ปุ่นเป็นการใช้พลังภายนอก วิธีแห่งยุทธของหัวเซี่ยเป็นการใช้พลังภายใน ซึ่งดีกว่าการใช้พลังภายนอก เพราะสามารถฝึกฝนได้ทั้งภายในและภายนอก หลังจากเรียนรู้วิธีเคลื่อนย้ายพลังปราณที่แท้จริง และใช้งานพลังลมปราณที่แท้จริงและเปิดเส้นลมปราณได้ จะทำให้ร่างกายสามารถระเบิดพลังที่แข็งแกร่งขึ้น ฉันไม่เคยเรียนรู้การใช้พลังภายใน เมื่อถึงเวลานั้นฉันกลัวว่ามันจะยากเกินไปที่จะเรียนรู้ เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม วางใจได้ มีฉันอยู่ไม่มีทางที่คุณจะล้มเหลวในการเรียนรู้ จากมุมมองของเย่เฉิน นานาโกะ ชินเอ้าเสีย เฉินจือข่ายและหงห้า แม้คนทั้งสี่จะไม่มีใครเคยสัมผัสวิธีแห่งยุทธมาก่อน แต่เมื่อต้องเริ่มต้น นานาโกะเป็นคนได้เปรียบที่สุด จะเรียนรู้ได้ง่ายที่สุดอย่างแน่นอน เธอฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นและซันดามานานปี ร่างกายมีรากฐานที่แข็งแกร่ง อีกทั้งเคยได้รับยาเม็ดฟื้นชีพ เมื่อใดก็ตามที่เธอเชี่ยวชาญวิธีฝึกจิตของจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริง เธอก็จะสามารถทำได้อย่างแน่นอน ในเวลานี้นานาโกะจึงไม่คิดมากอีกต่อไป ตอบตกลงอย่างยินดีกล่าวว่า ในเมื่อเย่เฉินคุงพูดเช่นนี้ฉันจะฝึกฝนอย่างหนักเพื่อไม่ให้เย่เฉินคุงผิดหวัง หลังจากนั้นจู่ๆเธอก็นึกบางอย่างได้ถามว่า เย่เฉินคุง ไม่รู้ว่าการฝึกนี้จะใช้เวลานานแค่ไหน เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งกล่าวว่า ใช้เวลาครึ่งปีเป็นอย่างน้อย แต่หากมีธุระจำเป็นก็สามารถปลีกตัวได้ตลอดเวลา ไม่ต้องกังวลว่าจะตามไม่ทัน สามารถกลับมาฝึกต่อได้เมื่อมีเวลา เมื่อนานาโกะได้ยินว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปี เธอรู้สึกถึงความเบิกบานในใจ พูดอย่างมีความสุขว่าเป็นเรื่องเยี่ยมจริงๆช่วงนี้ไม่มีอะไรต้องจัดการเป็นพิเศษในตระกูลทุกอย่างถูกจัดการโดยทีมผู้บริหารและผู้บริหารมืออาชีพและยังมีทีม third party คอยกำกับตรวจสอบรายงานสถานการณ์การดำเนินงานและสถานการณ์เงินสัปดาห์ละครั้งไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าใจการขับเคลื่อนของบริษัทได้ดังนั้นฉันจึงไม่จำเป็นต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่นั่นเพื่อจัดการด้วยตัวเองสามารถอยู่ในจินหลิงต่อได้อีกสักพักหลังพูดจบนานาโกะพูดอีกครั้งที่จริงโอโตซังก็ยังไม่อยากกลับญี่ปุ่นเขาเป็นคนมีชื่อเสียงที่นั่นพอกลับไปก็ต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าขาของเขาหายดีแล้วแต่อยู่ที่นี่เขาไม่ต้องแบกภาระทางจิตใจโดยปกติจะไปไหนก็แต่งตัวเพียงเล็กน้อยและสวมหมวกแก๊ปเมื่อออกไปข้างนอกที่นี่ไม่มีใครรู้จักเขาสภาพจิตใจของเขาผ่อนคลายกว่ามาก บทที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เช่นนั้นก็ดีเย่เฉินพยักหน้าอย่างพอใจพูดว่าช่วยบอกคุณอิโตะสักคำเมื่อการฝึกเริ่มขึ้นคุณจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนในเขตชานเมืองการเดินทางไปมาทุกวันอาจเป็นไปไม่ได้แต่คุณสามารถกลับมาได้ทุกเมื่อและคุณไม่ต้องกังวลว่าไปอยู่ที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนจะน่าเบื่อครั้งนี้เอาเสียจะเข้าร่วมการฝึกด้วยคุณสองคนสามารถดูแลกันและกันได้นานาโกะรู้สึกประหลาดใจถามว่าเอาเสียก็เข้าร่วมฝึกด้วยนี่เป็นเรื่องดีอย่างแท้จริงฉันเกรงว่าจะไม่รู้จักใครที่นั่นและไม่มีใครคุยด้วยเมื่อเธออยู่จะได้มีเพื่อนสุดท้ายนานาโกะยื่นถ้วยชาให้เย่เฉินเธอยิ้มพูดว่าเย่เฉินคุงเชิญดื่มชาเย่เฉินหยิบถ้วยชาขึ้นจิบและก่อนที่จะวางถ้วยชาลงเขาได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่คุ้นเคยเขาวางถ้วยชาลงบนโต๊ะน้ำชาหลังจากรับสายเสียงของว่านโพจุนก็ดังมาจากอีกฝั่งของโทรศัพท์คุณเย่ผู้ใต้บังคับบัญชามาถึงจินหลิงแล้วเย่เฉินเลิกคิ้วขึ้นถามเขาว่าโพจุนคุณมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เพิ่งมาถึงไม่นานว่านโพจุนพูดด้วยความเคารพผู้ใต้บังคับบัญชาลงจากเรืออย่างเงียบๆเมื่อเรือสินค้าผ่านเข้าคลองสุเอซเปลี่ยนสามตัวตนระหว่างเดินทางหลังลงจากเครื่องบินฉันเช่ารถและกำลังเดินทางเข้าเมืองเย่เฉินถามเขาว่าแล้วคนอื่นละว่านโพจุนตอบว่าเรียนคุณเย่ตามคำสั่งของคุณนอกจากผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนที่อยู่ในแผนการพลิกความรังจะไม่ขึ้นฝั่งในอีก สามถึงหก เดือนข้างหน้าพวกเขาจะอยู่บนเรือลอยลำในทะเลและกลับไปซีเรียเมื่อเรื่องนี้เบาบางลงหลังจากพูดจบเขาพูดอีกครั้งใช่แล้วคุณเย่ระหว่างอยู่ในทะเลผู้ใต้บังคับบัญชาได้รับข่าวคราวบางอย่างต้องการที่จะรายงานให้คุณทราบเป็นการส่วนตัวได้เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจ คุณไปที่ไปจินแฮนกงถามหาเชิญจือข่าย แล้วฉันจะไปพบเพื่อพูดคุยกับคุณในภายหลัง ว่านโพจุนตอบรับทันที ได้คุณเย่ ผู้ใต้บังคับบัญชารอคุณที่ไปจินแฮนกง เมื่อเย่เฉินวางสาย อิโตะนานาโกถามเขาด้วยใจที่ไม่ยินยอม เย่เฉินคุงจะกลับแล้วหรือ เย่เฉินพยักหน้า มีเรื่องด่วน ฉันต้องไปที่ไปจินแฮนกง อิโตะนานาโกพยักหน้าอย่างเข้าใจ ยืนขึ้นพูดว่า ถ้าเช่นนั้นฉันจะส่งเย่เฉินคุงลงไป เย่เฉินดื่มชาในถ้วยของเขา พูดด้วยรอยยิ้ม คราวหน้าค่อยมาชิมฝีมือเธอใหม่ นานาโกยิ้มพูดว่า ยินดีต้อนรับทุกเมื่อ ยี่สิบ นาทีต่อมา เย่เฉินขับรถไปที่ไปจินแฮนกง เฉินจือข่ายมารับเขาไปที่ห้องทำงานของตนเองและจากไปทันที ว่านโพจุนลุกขึ้นเดินมาหาเย่เฉิน คำนับและพูดว่า คุณเย่ ผู้ใต้บังคับบัญชาโชคดีที่ปฏิบัติภารกิจได้ลุล่วง แผนพลิกความรังของคุณดำเนินการตามแผนได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เย่เฉินกล่าวเห็นด้วย ทำได้ยอดเยี่ยมมาก แจ้งกลับไปให้ทหารของวังว่านหลงที่เข้าร่วมแผนพลิกความรังทั้งหมดทราบ ฉันจะให้ความดีความชอบแก่พวกเขา เมื่อกลับถึงซีเรีย ฉันจะให้รางวัลอย่างงามแก่พวกเขาแน่นอน ว่านโพจุนรีบพูดว่า คุณเย่ แผนพลิกความรังที่เสร็จลุล่วงได้ ต้องขอบคุณคุณที่มองการไกล กำหนดแผนที่สมบูรณ์แบบ มิฉะนั้น เพียงแค่ฉันกับเหล่าทหารทั้งหมดก็ไม่อาจเทียบกับคนผู้นั้นได้เลย เย่เฉินโบกมือของเขา พูดอย่างจริงจัง ไม่ว่าแผนการจะดีแค่ไหน ต้องอาศัยทีมงานที่แข็งแกร่งเพื่อดำเนินการ มิฉะนั้นมันก็แค่การวางแผนการบนแผ่นกระดาษ จากนั้นเย่เฉินถามว่า ใช่แล้ว คุณเพิ่งพูดทางโทรศัพท์ว่าคุณมีข้อมูลที่จะรายงานเป็นการส่วนตัว มันคืออะไรกันแน่ สีหน้าของว่านโพจุนเปลี่ยนเป็นเย็นชา เขาพูดด้วยเสียงต่ำ คุณเย่ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีรายงานข่าวว่าผู้บริหารเกือบทั้งหมดของแบ็ควอเตอร์กรุ๊ปในตะวันออกกลางได้หายตัวไป และหลายคนได้รับการยืนยันว่าถูกทรมานและถูกสังหาร ตลาดมืดค้าอาวุธรอบทะเลแคสเปียน มีพ่อค้าอาวุธถูกสังหารไม่เว้นแต่ละวัน และพ่อค้าอาวุธที่ขายปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิด เอ เค หกสามศูนย์ ให้กับเราได้หายตัวไปแล้ว เย่เฉินขมวดคิ้ว เย่เฉินขมวดคิ้ว พูดอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่าพวกชิงฮุยจะเริ่มตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว